Ford Everest ที่หรูที่สุดณตอนนี้ วันนี้เดี๋ยวเกมจะพามาดูตัวท็อปสุดของ Everest เรานั่นเอง วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัว Ford Everest Platinum นะครับผมนี่นะผมมาพร้อมกับสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะผม เดี๋ยวเกมพามาดูกันว่าสเปคของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างสำหรับท็อปสุดของเรา เริ่มจากด้านหน้านะผมกระจังหน้าสีโครเมียมแบบพิเศษเฉพาะตัวของ Platinum เองเลยนะครับผมเป็นโครเมียมที่ดูไม่เงานะผม แต่ให้ความหรูหรามากกว่าเดิมอีกนะครับผมนี่กระจังหน้าดีไซน์พิเศษเฉพาะตัวนะครับผมนี่มีขีดให้ตรงนี้ทุกช่องนะครับผม และยังไม่พอแล้วผมเพราะเขาเป็นรังผึ้งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาระบายอากาศได้อย่างดีแน่นอนนะครับผมตัวนี้นะใช้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะครับผม V6 แรงม้าสูงถึง 250 แรงม้านะผมแรงบิดอยู่ที่ 600 นิวตันเมตรนั่นเองนะครับผมตัวท็อปสุดก็มาพร้อมกับเครื่องที่แรงที่สุดด้วยนะครับผมฝากระโปรงหน้านะผมมาพร้อมกับอักษรอะคริลิกที่เขียนคำว่าแพลตินัมนะครับผมนี่เพิ่มความมีมิติให้กับฝากระโปรงหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับผมไฟหน้านะครับผมแบบ Matrix LED นะครับผมตัวนี้เนี่ยสามารถเปิดปิดเองอัตโนมัติได้นะครับผมแถมยังมีระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะด้วยนะครับผม แล้วก็ Matrix LED ของเรานะผมพิเศษกว่าที่อื่นนะครับผม หาก มันจะสามารถเนี่ยเลี้ยวได้ตามพวงมาลัยด้วยนะครับผม แถมหากขับด้วยความเร็วสูงนะ เจ้า Matrix LED เนี่ยก็จะมีการฉาดแสงไปในแนวตรงที่ไกลยิ่งขึ้นนะผมทำให้มองเห็นช่องทางด้านหน้าเราเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะผมแต่หากด้วยความเร็วต่ำนะครับ ไฟ Matrix ของเราเนี่ยก็จะมีการแหวกออกนะผมไม่ใช่แหวกออกสิขยายลำแสงไปทางข้างๆแทนนะผมทำให้มองเห็นโดยรอบได้อย่างดียิ่งขึ้นนั่นเองนะผมบอกเลยว่าเขาเนี่ยปรับเองแบบอัจฉริยะมากๆนะครับผมตอนนี้ผมมาพร้อมกับ กล้องหน้าแล้วก็เซ็นเซอร์หน้า 4 จุดนะผมเซ็นเซอร์หลัง 4 จุด หรือเรียกง่ายๆว่ามีกล้องรอบคันเลยนั่นเองนะครับ ไฟตัดหมอกข้างหน้านะผมเป็น LED แสงสีขาวแน่นอนนะครับผมบอกเลยว่ามองเห็นเวลาแบบหมอกลงนะผมช่วงหน้าฝนเนี่ยมองเห็นได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นกว่าหลอดสีส้มอย่างแน่นอนนะครับ เรามาดูล้อแม็กของเขาบ้างนะครับผมล้อแม็กนะผมดีไซน์พิเศษเฉพาะตัวแพลตินัมแบบเดียวกันเลยครับผมเป็นดีไซน์ซิกๆแบบนี้นะครับผมให้ความหรูหรามากๆนะครับแม็กของเขาเนี่ยขนาด 21 นิ้วเลยนะครับผมซีรีส์ยางของเขาอยู่ที่ 275/45R 21 นั่นเองนะครับผมนี่ยางของกูเชียนะครับผมบอกเลยว่ายางยี่ห้อนี้แบรนด์ฟอร์ดเลือกใช้นะครับผมเพราะว่าเป็นยางที่ดีจริงๆนะครับผม หูกระจกของเขานะผมพับและปรับไฟฟ้าแน่นอนอยู่แล้วนะผมมาพร้อมกับ blind spot นะผมหรือว่าเตือนชนจากมุมอับสายตานั่นเองนะครับผมเวลามีรถมาเนี่ยไฟตรงนี้ก็จะกระพริบให้นะครับผม แล้วก็มีตรงนี้ด้วยที่เป็นกล้อง 360 องศานะครับผมนี่หรือกล้องข้างตัวรถก็ได้นะครับผม แต่ก็ตัวนี้ผมจะยังมีไฟที่เป็นไฟส่องสว่างข้างตัวรถด้วยนะครับผมเวลาตอนกลางคืนเนี่ยจอดรถในห้างมืดๆแล้วก็ไม่รู้ว่ารถเราอยู่ไหนนะผมตอนนี้ก็จะส่องสว่างลงมาข้างล่างเพิ่มเติมให้อีกนะผมช่วยระวังพวกเวลามีสัตว์ร้ายอยู่ในข้างล่างตรงที่เราจะเหยียบขึ้นบันไดนั่นเองนะครับผมตัวนี้นะผมมาพร้อมกับราวหลังคายกสูงนะผมง่ายต่อการใช้งานนะผมไม่ว่าจะเป็นการมัดของหรือว่าการผูกของไว้ข้างบนนะผมคันนี้เนี่ยสายแคมปิ้งชอบแน่นอนนะครับผมตัวนี้นะผมท็อปสุดของเราแน่นอนก็ต้องเป็นระบบ Smart Keyless ด้วยนะครับ ก็เปิดง่ายสบายนะครับผมเพียงแค่มีกุญแจอยู่กับตัวรถก็สามารถปลดล็อกรถได้เลยนะครับผมแต่ถ้าหากจะล็อกรถเนี่ยก็แค่ใช้มือในการกดตรงเซ็นเซอร์ตรงนี้นะผมก็จะล็อกรถให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังบ้างนะครับผมว่าด้านหลังตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับผม เริ่มจากไฟแน่นอนนะผม Full LED Signature นะครับผมแต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมนี่เลยอักษรที่เขียนคำว่า Platinum นะครับผมจากรุ่นอื่นที่เป็นแค่คำว่า Everest นะครับผมส่วนคำว่า Everest อยู่ไหนกลับมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับผมนี่เรียกว่าชูความเป็นตัวของ Platinum ได้ดียิ่งขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูฝาท้ายของเขานะผมตัวนี้ฝาท้ายไฟฟ้าแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมเปิดปิด เรียกว่าเปิดปิดง่ายสบายนะครับผมเพียงแค่กดปุ่มเดียวนะครับตัวนี้เนี่ยมีระบบกันหนีบแล้วก็ปรับระดับได้ด้วยนะครับผมแต่ก่อนหน้านะผมเรามาดูกันข้างในนะครับผมตัวนี้เบาะแถว3พับไฟฟ้านะครับผมสามารถพับได้จากปุ่มสวิตช์ตรงนี้เลย นี่ข้อดีของการที่เขาเป็นพับไฟฟ้านะครับผมไม่ว่าจะเป็นการใช้งานที่สะดวกและก็ง่ายดายนะครับผมแถมเขายังพับเป็นนอนเรียบได้ด้วยนะครับผม นี่พับไปนอนเรียบแบบนี้เลยนะครับผมหากพับเบาะแถว3ลงเบาะแถว2ลงนะครับผมเก็บของได้ยาวถึง170เซนติเมตรเลยนะครับผมนี้เป็นผ้ายางของเขานะผมเก็บไว้ก่อน ตอนนี้ครับผม ที่เก็บล้ออะไหล่นั่นเองนะครับผมนี่ให้มาครบหมดแล้วนะครับผมสามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมอันนี้แถมให้แบบฟรีๆเลยนะ นี่ เดี๋ยวเอาเบาะขึ้นแป๊บนึง ไฟตัดละ <laughs> ถือว่าเป็นการโชว์ระบบการตัดไฟนะครับผมหากเราเปิดไว้นานเกินนะครับผมแล้วไม่มีการใช้งานนะครับผมระบบเนี่ยก็จะตัดไฟตรงแถว3ไปนะผมต้องเปิดปิดใหม่นะครับผมเพื่อเป็นการ save แบตเตอรี่นั่นเองนะครับผมโอ้ระบบ นี่ ถ้าเราเปิดปิดใหม่นะผมเบาะแถว3ก็จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูข้างในบ้างนะผมว่าความข้างในของเขาเนี่ยจะหรูหราแค่ไหนนะครับผม นี่เริ่มจากเบาะคู่หน้าฝั่งคนขับก่อนเลยนะผมเริ่มจากดีไซน์พิเศษนะผมเบาะหนังพิเศษเฉพาะตัวของแพลตินัมนะครับผมนี่จะมีความแบบ เขาเรียกอะไรมี texture ในการสัมผัสนะครับผมนี่แถมยังมีเจ้าตัวนี้ให้ด้วยนะครับผมเขียนคำว่าแพลตินัมนะครับนี่ ตัวนี้นะผมบอกตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษกว่านะตรงที่เขาสามารถปรับร้อนเย็นได้นะครับผมเป่าลมร้อนหรือเป่าลมเย็นมาก็ได้นะครับผมแต่ว่าเราคนไทยน่าใช้แต่ลมเย็นนะครับ ตัวนี้ผมเดินได้ด้วยสีเทานะครับผมหรือสีขาวนั่นเองนี่เป็นแบบพิเศษเฉพาะตัวแพลตินัมเลย เบาะคู่หน้าของเขานะผมปรับไฟฟ้าถึง10ทิศทางเลยทีเดียวนะครับผมนี่จะมีตรงดันตรงน่องขาให้ด้วยนะครับผมจากรุ่นอื่นไม่มีนะครับผมพวงมาลัยของเรานะผมไฟฟ้า 100% นะผมตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นยันรุ่นท็อปสุดนะครับผมเพราะว่ามันดีจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นขับขี่ด้วยความเร็วต่ำนะครับผมพวงมาลัยเนี่ยก็จะเบาสบายเลี้ยวง่ายนะครับขับขี่ด้วยความเร็วสูงพวงมาลัยของเราก็จะหน่วงนะครับผมทำให้กันส่ายนั่นเองแล้วก็ยังมีกันสะเทือนด้วยนะครับผม ส่วนปุ่มตรงพวงมาลัยนะครับผมจะเป็นพวก Adaptive Cruise Control นะผมไม่ว่าจะเป็นล็อกความเร็วของตัวรถนะครับผมรักษารถให้อยู่ในช่องทางเว้นระยะห่างจากรถคันข้างหน้านะผมคันนี้มีให้หมดแล้วนะครับ ตัวนี้ผมมาพร้อมกับลำโพงถึง 12 จุดเลยนะครับผมเป็นลำโพง B&O 11 จุดแล้วก็มีลำโพงตัวใหญ่ตรงกลาง 1 จุดนะครับผมทั่วห้องผู้โดยสารเลยนะครับหน้าปัดของเขานะผมเป็นหน้าปัดดิจิตอลขนาด 12 นิ้วนะครับผมให้ภาพที่คมชัดแน่นอนส่วนหน้าจอกลางนะผมเป็นหน้าจอ Sync 4A ขนาด 12 นิ้วเช่นเดียวกันนะครับผมมาพร้อมกับหน้าจอออฟโรดนะครับ คันนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้แบบไร้สายเลยนะครับผมแล้วก็สิทธิพิเศษนะครับผมปกติแล้วถ้าเราจะใช้ คำสั่งเสียงนะครับผมจะต้องเชื่อมกับโทรศัพท์ก่อนนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่ต้องเชื่อมนะครับผมก็ใช้คำสั่งเสียงได้เลยนะครับ เกียร์ของเขานะผมหน้าตาแบบนี้เป็นเกียร์ e-shifter นั่นเองนะครับผมหรือว่าเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบไฟฟ้านะครับผมทำให้เวลาเปลี่ยนเกียร์เนี่ยก็จะนุ่มสบายและราบรื่นมากกว่าเดิมนะครับผมตัวนี้สามารถกดตัว M เพื่อปรับเป็นแมนนวลได้เช่นเดียวกันนะครับผมนี่ดีไซน์เกียร์ของเขานะผมเล็กกระทัดรัดนะผมจับสบายมือแน่นอน เบรกมือของเขานะผมเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็กลมๆตรงนั้นนะผมเป็นเจ้าตัวของ Drive Mode นั่นเองนะครับผมสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง 6 โหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปกติประหยัดถนนลื่นลากจูงโคลนและก็ทรายนะครับผมบอกเลยว่าเข้ากับทุกสถานการณ์นะครับ เรียกว่าเป็นรถหรูที่ใช้ในการออฟโรดก็ได้นะครับผมนี่ภายในเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม บอกเลยว่าดีไซน์หรูหรามากๆนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเบาะฝั่งคนขับบ้างผู้โดยสารบ้างนะครับผมนี่ผู้โดยสารเองก็พิเศษไม่แพ้กันนะครับผมนี่ดีไซน์แบบเดียวกับของคนข้างหน้าเลยนะครับผมแถมเจ้าตัวนี้นะครับ เขาจะได้แค่ปรับร้อนนะครับผมไม่สามารถเป่าลมเย็นออกมาได้นะครับผมก็ถือว่าเอาไปใช้ในช่วงหน้าหนาวก็แล้วกันนะครับผมตัวนี้ผมข้างหลังของเขาเนี่ยจะมาพร้อมกับแอร์หลังนะผม สามารถปรับได้เองเลยนะครับผมมาพร้อมกับช่องเสียบ USB Type C นะครับ นี่แล้วก็มีช่องต่อไฟให้ด้วยนะครับผมสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมจบไปแล้วสำหรับเจ้าตัว Ford Everest Platinum นะครับผม ครบสุดหรูสุดฟังก์ชันเยอะที่สุดนะครับผมใครที่สนใจนะผมติดต่อมาได้ที่เบอร์ 082-234-0593 นะครับผมหรือว่าอยากมาดูรถจริงนะผม Walk in มาได้ที่โชว์รูม Ford RMA สาขากาลปะพฤกษ์นะครับผมวันนี้เกมว่าขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับผม